สวัสดีครับทุกคนครับอ่าตอนเย็นๆครับ แสงอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับอ่าพอดีอยากให้ทุกคนได้ดูตัวนี้นะครับ ผมใช้ ไผ่ยักษ์นะครับไผ่ยักษ์ตัวนี้ อ่าลองเอามาทำเป็นที่เก็บน้ำส้มควันไม้ดูนะครับท่อเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ตัวนี้ความหนาน่าจะประมาณสักสี่นิ้วนะครับ เท่าๆกับท่อที่ผมใช้เป็น ขึ้นมาจาก ตัวถังนะครับ เห็นไหมครับ หยดติ๋งๆเลยนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม เพราะมันหนานะครับ มันจะค่อนข้างหนานะครับ หนาและหนักมากนะครับ ก็เลยใช้ยาวไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตัดมา เมตรยี่สิบได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอามาแขวนกับคืออตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้ามันหนักเกินไปมันเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมกลัวหลังคาผมจะพังลงมานะครับ ก็เลยใช้แค่เมตรยี่สิบนะครับ แต่ก็หยดดีนะครับ เพราะว่า มี step ที่สองนะครับ ตัวนี้ก็คือไผ่สีสุกนะครับ ยาวไปอีก เกือบสามเมตรนะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ย ยาวไปอีกเกือบสามเมตรนะครับ ก็สวมลงมาตรงนี้พอดีนะครับ สวมลงมาตัว ข้างหน้าตัวนี้พอดี เดี๋ยวเรารอให้มันติด อ่าติดให้แบบ เตามันติดเตามันนิ่งแล้วนะครับอ่าเตามันเริ่มนิ่งแล้วเราก็จะเอาผ้าอุดตรงนี้นะ เอาผ้าอุดตรงนี้ไว้ให้มันออกตรงโน้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยคืนนี้นะครับ เพราะว่าเราเผาตอนตอนเย็นนะครับ เผาตอนเย็น เผามาตั้งแต่ห้าโมงครับ ตอนนี้หกโมงก็เริ่มติดแล้วนะครับ คืนนี้ก็คือ ดูหน้าเตาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ย เดี๋ยวพอเตามันนิ่งแล้วไฟเราก็จะไม่ได้เอาเข้าอีกแล้ว เพราะว่าเราอัดไฟเข้าครั้งเดียวพอเลยนะครับ เราก็จะใช้ ขี้โคลนนะครับอ่าปิด ปิดหน้าเตาตัวนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เปิดไว้นะครับ เปิดไว้เพราะว่าให้อากาศมันเข้าไปเลี้ยงนะครับ เปิดไว้ไม่ต้องไม่ต้องหลีก็ได้นะครับ เอาม้วนเดียวจบเลยนะครับ คืนนี้ ตอนเช้าก็มาปิดกันเลยนะครับ สักประมาณ แปดเก้าโมงน่าจะได้ปิดครับ เห็นไหมครับทุกคน อ่า โอเคครับ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ลองไปใช้ดูครับ ใครมีไผ่ตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะดูว่ามันจะใช้ได้นานไหม แต่ว่าผมก็เลือกเอาที่แก่ที่สุดมาแล้วนะครับ แต่ก็กลัวว่ามันมันจะไม่ได้ทนความร้อนเท่าไหร่ กลัวมันจะหดลงแล้วก็แตกนะครับ เดี๋ยวลองรอดูต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนครับ